สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องอุเทนพาทำ คุณผู้ชมครับที่บ้านผมได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้นะครับโดยใช้กับเจ้าโปรแกรม Eye4 แต่ว่าปัจจุบันนี้กล้องที่บ้านผมมันขึ้นว่าออฟไลน์แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่านะฮะผมไปรื้อระบบ Wi-Fi ในบ้านใหม่หมดเลย จากเดิมที่ผมใช้เป็นตัว Access Point นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เป็นแบบเราเตอร์ธรรมดานะครับทำให้กล้องตัวเดิมที่ติดตั้งไว้เนี่ยนะฮะมันขึ้นออฟไลน์ ตอนนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีลบกล้องตัวเดิมออก แล้วก็ติดตั้งกล้องเข้าไปใหม่นะครับ
กล้องที่ว่าก็คือกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หน้ากล้องก็จะส่องไปที่สวน ที่ได้ยินเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วอยู่ก็อยู่ในสวนนี่แหละครับ นะฮะก็จะตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะดึงสายตัวนี้ออกมานะครับนี่นะฮะ ดึงสายออกมานะครับ มันจะมีสายเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นปุ่มรีเซ็ตของกล้องนะครับ นี่นะครับ จะเป็นปุ่มรีเซ็ตของกล้อง เดี๋ยวเราก็จะต้องกดปุ่มรีเซ็ตตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะล้างข้อมูลในกล้องทั้งหมด นะฮะคือผมเคยลบกล้องแล้วก็ติดตั้งใหม่โดยการไม่กดปุ่มรีเซ็ตก็ปรากฏว่ายังใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องมากดปุ่มรีเซ็ตตัวนี้ นะครับ ก็กดแช่ไว้ประมาณสัก 5 วินาทีนะครับ
Reset complete. Will restart the device.
พอเรากดรีเซ็ต เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา ติดตั้งกล้องใหม่กัน เราจะสังเกตว่ากล้องนะครับ จะมีตัว QR code อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรมที่เราจะติด
Please use APP for Wi-Fi configuration.
ตั้งกล้อง นะฮะสแกน QR code ตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปในโปรแกรมที่ชื่อว่า Eye4 ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ Eye4 พอกดเข้าไปแล้วก็ จะมีกล้องเดิมอยู่ตัวนี้นะครับ ที่มันขึ้นว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันจะขึ้นว่าออฟไลน์ นะฮะ เราก็ไปกดตรงรูปฟันเฟืองที่อยู่ขวามือนี่นะฮะ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปกดคำว่าลบกล้องนะครับ กดคำว่าลบสีแดงเพื่อที่จะลบกล้องตัวนี้ออกนะครับ ยืนยันการลบหรือไม่กดตกลงไป ตอนนี้กล้องถูกลบไปแล้วนะครับ เราก็มากดตรงเครื่องหมายบวกตรงมุมขวา มือด้านบนนะครับ พอกดเครื่องหมายบวกมันก็จะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะเอาไปสแกนกับตัว QR code พอเราสแกน QR code ได้แล้วนะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็จับกับตัวกล้องเรียบร้อยนะฮะก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะมากด ตรงได้ยืนยันความสำเร็จของการเตรียมการข้างต้นนะครับ กดไปแล้วก็กดคำว่าต่อไปนะฮะ พอกดคำว่าต่อไปก็จะมาเข้าสู่หน้าของการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ตรง Wi-Fi ที่เราเลือกนะครับ ต้องเลือกเป็น Wi-Fi ที่เป็น 2.4G นะครับ เนื่องจากว่ากล้องมันยังไม่รองรับWi-Fi ที่เป็น 5G นะครับ ต้องเลือกที่เป็น 2.4G ก่อน แล้วก็ใส่รหัสผ่าน พอใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ กดคำว่าตกลง ตอนนี้ก็รอให้ตัวกล้องกับตัวโปรแกรมจับคู่กัน นะฮะ ก็จะมีเสียงดัง จิ๊ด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 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆ นะครับ ประมาณ 120 วินาทีนะฮะ ตอนนี้เราก็ รอ ตอนนี้กล้องกับโปรแกรมตรวจพบกันเรียบร้อยนะครับ เราก็กดคำว่าเพิ่มนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ จะมีกล้องเพิ่มขึ้นมากล้องหนึ่งที่ชื่อว่ากล้องเครือข่ายหนึ่งนะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะฮะตอนนี้ระบบมันแจ้งเตือนให้เราซื้อคลาวเพื่อบันทึกข้อมูลเราไม่ต้องไม่ซื้อนะครับ เราก็กดเครื่องหมายกากบาทปิดไป เราลองกดเข้าไปดูกล้องนะครับ กดเข้าไปที่ตัว กล้องเลยนะฮะ พอกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้กล้องก็ ถูก ติดตั้งเข้ามาในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วถ้าเราลองเอามือไปกดที่ ตรง บริเวณ ภาพนะครับ มันก็จะมี ให้เราตั้งค่าการบันทึกได้นะครับ ตรงสังเกตตรงมุมด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ นี่นะฮะที่จะมีคำว่าต่ำนะครับ เราลองกดเข้าไป ก็จะให้เราตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราจะให้บันทึกความละเอียดแบบไหนนะฮะต่ำสูงหรือว่า Super HD ถ้าเราเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ กล้องมันก็จะ reset มันก็จะ restart ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเราติดตั้งกล้องเรียบร้อย นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อกล้องเห็นไหมครับ กล้องตัวนี้จะชื่อว่ากล้องเครือข่ายหนึ่ง ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อกล้องเราก็ไปกดตรง เครื่องหมายฟันเฟืองนะครับ ตรงฟันเฟืองเลย พอกดเข้าไปเห็นไหมครับ จะมีคำว่ากล้องเครือข่ายหนึ่งแล้วก็จะมีรูปดินสออยู่ข้างหลังชื่อกล้องนะครับ เรากดตรงรูปดินสอเข้าไปเลยนะฮะ แล้วเราก็มาลบชื่อเดิมออก เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอะไรก็ได้นะ สมมุติผมตั้งชื่อเป็นกล้องนี้เรียกว่าตั้งชื่อว่ากล้องในสวน นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดย้อนกลับไปนะครับ ตรงเครื่องหมายที่มันเป็นเครื่องหมาย น้อยกว่า ตรงมุมบนด้านซ้ายมือนะครับ กดกลับไปก็จะเห็นว่าชื่อกล้องเราก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อกล้องในสวนแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีการตั้งค่าอื่นๆอีก มากมายเลยนะครับ เราก็จะลอง ไปตั้งดูนะครับ อันแรกตั้งรหัสผ่านก่อน นะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ รหัสผ่านตรงนี้เราตั้งเอาไว้สำหรับเพื่อ เวลาเราไปติดตั้งกล้อง ในตัวบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะให้ใส่รหัสผ่าน นะฮะ ก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็กดคำว่าตั้งรหัสผ่านธรรมดา แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ สมมุติผมตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับ 88888888 รหัสผ่านต้องตั้งทั้งหมดอย่างต่ำคือ 8 ตัวนะครับ อันนี้ตั้งแบบง่ายๆ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็กดคำว่าส่ง ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เราได้ตั้งรหัสผ่านของกล้องแล้ว ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ไม่ยากนะ อย่างเช่นการตั้ง AI หรือว่าสัญญาณเตือน นะครับ ก็จะมีให้เลือก จะตั้งตรวจจับการเคลื่อนไหว หรือว่าตั้งกรอบร่างกายมนุษย์ นะฮะ ตั้งให้จับ ตรวจจับระบบควันหรือตรวจจับเสียงร้องไห้อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเราจะตั้งเวลาสำหรับ การเตือน ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ผมก็จะไม่ได้อธิบายไว้ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้คือ สอนการลบกล้องเดิมแล้วก็ติดตั้งกล้องใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ เป็นอันว่ากล้องของเราเนี่ยใช้งานได้แล้วนะครับ